กศน.ขอนแก่น เสียงแคนดอกคูณ เพิ่มพูนการเรียนรู้ สู่ยุคดิจิทัล ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่ที่ 174 หมู่ 17 ถนนดรุณสำราญ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น นำโดย นายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พันจ่าอากาศเอกกฤชพลพรหมลี รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น และผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู บุคลากรในสังกัดทั้งหมด 838 คน กศน.อำเภอ 26 แห่ง กศน.ตำบล 199 แห่ง ศูนย์การเรียนชุมชน 352 แห่ง ห้องสมุดประชาชนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จังหวัดขอนแก่น 1 แห่ง ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอน้ำพอง 1 แห่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอ จำนวน 24 แห่ง นักศึกษาที่ลงทะเบียน ภาคเรียนที่ 1 ปีพุทธศักราช 2565 36,676 คน มีโครงสร้างรองรับการปฏิบัติงานตามภารกิจ 7 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มยุทธศาสตร์และการพัฒนา กลุ่มส่งเสริมการศึกษานอกระบบ กลุ่มส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย กลุ่มส่งเสริมภาคีเครือข่าย และกิจการพิเศษ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา และกลุ่มตรวจสอบภายใน ในส่วนของบทบาทหน้าที่ของสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ได้มีการส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษา ได้แก่ ส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ส่งเสริมการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย และภารกิจเร่งด่วนตามที่ได้รับมอบหมาย ทิศทางการดำเนินงานสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 มีอัตลักษณ์คือ ยึดมั่นคุณธรรม นำวิชาการ ประสานเครือข่าย มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ด้วยจิตบริการ ทำงานเป็นทีม โดยมีนายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ดำเนินการขับเคลื่อนงาน ตามกรอบแนวทางการขับเคลื่อน และการยกระดับคุณภาพการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 รวมทั้งสิ้น 12 โครงการเด่น ที่ต้องเห็นเป็นรูปธรรม ในปีพุทธศักราช 2565 รายงานผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาตลอดชีวิต ภายใต้การนำของนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และดร.กนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาพิเศษ และมีนโยบายการเพิ่มโอกาส การเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ของกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา และผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ จะเห็นได้จากนโยบายที่แต่ละท่านมอบให้กับหน่วยงานในกำกับ ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเด็กพิการ และเด็กด้อยโอกาส
ปักหมุดให้โอกาสทางการศึกษาค่ะสำหรับผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสค่ะก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและก็นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่มุ่งเน้นในเรื่องที่จะให้โอกาสและก็ลดความเหลื่อมล้ำค่ะ
สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ได้มอบหมายให้กศน.อำเภอทั้ง 26 แห่ง ลงพื้นที่สำรวจความต้องการของผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา และผู้พิการ ซึ่งครูกศน.ตำบล ครูอาสาสมัครกศน.และครูกลุ่มเป้าหมายพิเศษ ได้ทำการสำรวจข้อมูลทั้งหมด 7 ส่วน ได้แก่ ข้อมูลทั่วไป ประเภทของกลุ่มเป้าหมาย ข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัว ข้อมูลด้านสงเคราะห์ ความต้องการความช่วยเหลือทางการศึกษาและอาชีพ และเอกสารหลักฐานของกลุ่มเป้าหมาย โดยมีกลุ่มเป้าหมายในการลงสำรวจจำนวน 949 คน นักศึกษากศน.จำนวน 214 คน และสำรวจพบเพิ่มจำนวน 11 คน รวมทั้งสิ้น 1,174 คน ผลการสำรวจแบบติดตาม และสำรวจความต้องการของผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา และผู้พิการ พบว่าไม่พบตัวตน 115 คน เสียชีวิต 34 คน ลงระบบโปรแกรมคาร์เปอร์ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ได้ดำเนินการให้สถานศึกษาในสังกัด 26 แห่ง ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยระดับอำเภอ โดยสร้างบัญชีสมาชิกผ่านระบบ moesafetycenter.com จัดทำคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัด ระดับอำเภอ โดยแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ที่มีความใกล้ชิดกับกลุ่มเป้าหมาย มีความเป็นกลาง เก็บความลับข้อมูลส่วนตัวของผู้แจ้ง มีความซื่อสัตย์ มีทักษะในการประสานหรือการสื่อสารที่ดี รวมทั้งจัดทำประกาศจังหวัดเรื่องการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เพิ่มช่องทางการรับรู้ การประชาสัมพันธ์ โดยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการศึกษาทุกตำแหน่งเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มไลน์ศูนย์ความปลอดภัยสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นเพื่อเป็นช่องทางในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นดำเนินการขับเคลื่อนโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู โดยชี้แจงนโยบายและแนวทางในการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ให้กับสถานศึกษาในสังกัด 26 แห่งได้รับทราบ จัดทำหนังสือเวียน แจ้งสถานศึกษาในสังกัด 26 แห่ง เกี่ยวกับรายละเอียดของโครงการ และกำหนดมาตรการตรวจสอบเงินเดือนของข้าราชการและบุคลากรในสังกัด ซึ่งจะต้องมีเงินเดือนคงเหลือไม่น้อยกว่า 30% ก่อนหักชำระหนี้ทุกครั้ง ซึ่งมีครูที่ลงทะเบียนผ่านระบบเข้าร่วมมาตรการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู สร้างโอกาสใหม่ให้ครูไทยจำนวน 49 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เป็นโครงการสำคัญที่สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นเล็งเห็นถึงประโยชน์ และเห็นว่าในสถานการณ์ปัจจุบัน เศรษฐกิจไม่ค่อยดี มีค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเพิ่มมากขึ้น จึงมีแนวความคิดในการจัดฝึกอาชีพให้กับประชาชนที่สนใจ เพื่อให้ประชาชนที่ว่างงาน หรือมีอาชีพอยู่แล้วต้องการต่อยอดอาชีพเดิม หรือประชาชนที่ได้รับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ และค่าครองชีพในการดำรงชีวิตประจำวัน ให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น จะทำให้ประชาชนมีความมั่นคงในชีวิต และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น โดยมีกลุ่มเป้าหมาย 3,150 คน ผลการดำเนินงาน 3,571 คน หลักสูตรอาชีพที่โดดเด่น ซึ่งทางสถานศึกษาในสังกัดทั้ง 26 แห่ง ได้จัดทำและประสบผลสำเร็จเป็นรูปธรรม เพื่อเป็นการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น เช่น หลักสูตรการตัดผมชาย กศน.อำเภอเมืองขอนแก่น หลักสูตรการทอผ้าไหม กศน.อำเภอชนบท หลักสูตรแปรรูปผ้าฝ้ายนาคำ กศน.อำเภอหนองนาคำ หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก กศน.อำเภอบ้านแฮด หลักสูตรแปรรูปปลา กศน.อำเภออุบลรัตน์ หลักสูตรทำเกษตรอินทรีย์ กศน.อำเภอเปือยน้อย หลักสูตรการทำไดโนเสาร์จากหญ้าแฝก กศน.อำเภอเวียงเก่า หลักสูตรการทำกระเป๋าจากผักตบชวา กศน.อำเภอบ้านไผ่ เป็นต้น สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ได้ขับเคลื่อนองค์กรตามวิสัยทัศน์ที่ว่า ประชาชนจังหวัดขอนแก่นได้รับโอกาสการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ 21 กศน.จังหวัดขอนแก่น ดินแดนแห่งการศึกษา สร้างคุณค่าให้ชุมชน พัฒนาคนสู่ยุคดิจิทัล